เราชื่อเวิลด์เราอยู่บ้านหลังนี้กับน้องเราสองคน น้องเราอ่ะชื่อกรีนนิสัยอะต่างกันสุดขั้ว แต่เราก็อยู่ได้นะ เราก็รักน้องเราแหละ บ้านรกอีกแล้ว ไอ้กรีน
อะไรของพี่เวิร์เนี่ยโอ้ย
มันจะอะไรเราก็เดินมาดูดิทำอะไรไว้อะทั้งเศษอาหารเศษขยะอะไรเยอะแยะไปหมดเลยกินแล้วทำไมถึงไม่เก็บให้มันเรียบร้อย แล้วนั่นอีกบอกให้แยกขยะต้องกี่รอบแล้วทำไมถึงไม่แยกรู้ไหมไม่แยกขยะแค่เนี้ยมันทำให้เกิดมลพิษเกิดก๊าซพิษก๊าซเรดอนควันบุหรี่ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่าจะเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ได้เลยนะ
โอ้พี่เวอร์เวอร์ตลอดเลยแค่เศษอาหารเศษขยะแค่นี้มันจะทำให้เกิดมลพิษเลยขนาดนั้นน่ะ ปิดประตูปิดประตู
จะทำอะไรอีกเนี่ย จะทำอะไร
เปิดแอร์
เปิดอะไรตอนนี
ร้อนจะตายร้อนจะตาย
้ มาเปิดอะไรตอนนี้รู้ไหมบอกให้เปิดหน้าต่างเปิดประตูเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทแล้วพออากาศมันไม่ถ่ายเทร่างกายเราก็จะได้รับแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาเข้าไปแล้วยังไงต่อร่างกายเราก็เราออกซิเจนไม่เพียงพอไงมันก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เฮ้ยกินเป็นอะไรเนี่ยกินกินกิน้
เฮ ล้อเล่นน่ะพี่เบลคิดมากไปมันไม่มีอะไรหรอกวู้ เอาเอาไปทำอะไรเอามานี่เอามานี่
โอ้ยอย่าไปยุ่งจะปิดแอร์
พี่เบลเอามานี่กำลังเย็นสบายเลย
ไม่ให้ กินอ่ะฟังกันบ้างเหอะยิ่งร้อนยิ่งเปิดแอร์มันก็ยิ่งใช้พลังงานเยอะรู้ไหมพลังงานของโลกส่วนใหญ่มาจากไหนมันมาจากการเผาถ่านหินก๊าซธรรมชาติที่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วน้ำยาแอร์เนี่ยมันทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งจะทำลายชั้นบรรยากาศโลกแล้วมันก็จะเป็นตัวกรองแสงจากดวงอาทิตย์แสงอัลตราไวโอเลตรู้จักไหมมันทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น
โอ้โหนักวิทยาศาสตร์มาเองปะเนี่ยความรู้แน่นมากเยี่ยมเลยพี่โบรู้แล้วไม่เปิดก็ได้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้การเรื่องกระจกอะไรก็ไม่รู้เผลอเจอที่สุดในโลกเลยไปแหละ พี่เวิร์เป็นอะไรทำไมมานอนตรงนี้อุ๊ยตัวร้อนจังเลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย ใครอ่ะ
สวัสดีครับ คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าผมเป็นใคร ผมแค่จะมาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้พี่ของคุณป่วย เป็นเพราะอะไร รู้ไหมครับ
ไม่รู้
งั้นเราไปดูสาเหตุกัน นี่ไงเศษขยะ เศษอาหาร กล่องพลาสติก ถุงพลาสติก แก้วพลาสติก แถมยังปิดหน้าต่าง เปิดแอร์ให้เย็นอีก นี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษ โดยที่เราไม่รู้ตัว รู้ไหม วิธีแก้ปัญหาง่ายๆคืออะไร
ฮะไม่รู้อะ
งั้นเราไปดูกันหนึ่งกล่องพลาสติก ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อกลับให้นั่งกินที่ร้านเลย สองแก้ว เปลี่ยนมาใช้เป็นแก้วของตัวเอง เพื่อลดโลกร้อน สามถ้าจะไปซื้อของเปลี่ยนจากใช้ถุงพลาสติก เป็นใช้ถุงผ้าแทน สี่แอร์ถ้าไม่จำเป็นอย่าเปิด ง่ายๆแค่นี้ทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เยี่ยมมากครับ
หมอทำไรกลับโรงพยาบาลได้แล้ว
แป๊บหนึ่ง ผมต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ
ใครวะ สรุปพี่เบิร์ดเป็นอะไรเนี่ย พี่เป็น โรค
สนับสนุนโดย สสส บีโอเร ยู วี Aquarich Watery Essence